3 วิธีฮีลใจเมื่ออกหัก หรือถูกคนรักนะคะ แทงข้างหลัง ซึ่งหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ ทั้งที่เราก็ทำดีให้กับเขาทุกอย่าง แต่เขาก็ไม่ซื่อสัตย์กับเรานั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีฮีลใจตัวเองได้แบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลย อย่าเก็บความรู้สึกทั้งหมดน่ะเอาไว้ในใจนะคะ เพราะว่าการสะสมความทุกข์เนี่ยจะทำให้เราทวีความทุกข์มากยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถที่จะระบายความทุกข์เนาะได้อาจจะเป็นการพูดคุยหรือเขียนมันลงกระดาษนะคะ หรือบางคนอาจจะไปเที่ยวทะเลเขียนมันในทรายนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวน้ำทะเลก็ซัดมันหายไป ดังนั้นนะคะ แต่ละคนก็จะมีวิธีฮีลใจเป็นของตัวเอง แต่โค้ชชะเอมบอกเลยเนาะว่าการที่เราระบายออกมาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งมันจะช่วยคุณได้ 100% ยิ่งคุณเก็บสะสมมากเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะ แล้วนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีในหลายเรื่องนั่นเองเนาะ ข้อที่2ค่ะ ยอมปล่อยวางในบางสิ่ง ซึ่งโค้ชจะบอกเลยเนาะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ control ได้ทุกอย่างหรือว่าควบคุมได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะจิตใจคน ซึ่งวันนี้ดีกับเรา พรุ่งนี้อาจจะไม่ดีกับเราก็ได้ เพราะว่าจิตใจคนเนี่ยมันยากนะที่จะหยั่งรู้ว่าคนนี้คิดยังไง คนนี้รู้สึกยังไง บางครั้งแม้กับคนที่นอนข้างกันในทุกๆวันนะคะ เรายังไม่รู้ใจของเขาเลยว่าเขาคิดดีกับเราอยู่หรือเปล่า ดังนั้นนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าปล่อยวางได้ เราก็ปล่อยวางเถอะค่ะ โอเคเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่3ค่ะ คือการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาในด้านจิตใจ ซึ่งการที่เราเอาใจไปผูกไว้กับคนใดคนหนึ่งเนาะ มันอาจจะทำให้เวลาที่เขาเดินจากชีวิตเราไปเราจมทุกข์ ดังนั้นนะคะ การที่เราเอาใจเนี่ยอยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น ยังไงก็ไม่เคยอกหัก การรักตัวเองไม่เคยทำร้ายเราค่ะ ดังนั้นนะคะ กลับมารักตัวเอง พัฒนาด้านจิตใจ พัฒนาด้านร่างกายคืออะไรรู้ไหม การที่เรามาดูแลตัวเอง ทำให้เรามีรูปร่างที่ดี แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย การมีรูปร่างที่ดีเนี่ย มันคือการสร้างความสุขให้กับเราอีกแบบหนึ่งนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อย่างเช่น มันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขในเรื่องของการแต่งตัวเนาะ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของความรู้นะคะ สิ่งเหล่านี้เวลาที่เรามีโค้ชชะเอมเรียกว่ามันคือมูลค่า ซึ่งไม่มีใครหน้าไหนที่จะมาแย่งจากคุณไปได้นะคะ เวลาที่คุณอัพมูลค่าคุณมากขึ้นเท่าไหร่ จิตใจสภาพร่างกายทุกอย่างที่คุณพัฒนามันจะเติบโตขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณได้เจอคนที่ศีลเสมอกันนั่นเอง ดังนั้นนะคะ 3 วิธีฮีลใจเนี่ยจะช่วยคุณได้นั่นเอง ทีนี้หลายคนบอกว่าโค้ชขาอยากจะเสริมมูทำให้ตัวเองสำเร็จในเรื่องของความรักกับเขาบ้าง ไหนๆปีนี้ก็ขอโชคดีบ้าง โค้ชเอมนะคะ แนะนำสีผึ้งเนาะ สีผึ้งนะคะ เป็นเมตตามหานิยมเน้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ทำให้คุณมีเสน่ห์ เพราะว่ามันเป็นพลังงานดีๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เนาะ ดังนั้นใครสนใจบูชาสีผึ้งติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ โค้ชจะแอบกระซิบบอกนะ มีหลายๆคนที่บูชาสีผึ้งไป ล้วนแล้วแต่โชคดีด้านการเงิน แฟนเปย์และประสบความสำเร็จได้แฟนฝรั่งเนาะ ในหลายคนที่บูชาไปส่วนใหญ่จะสายฝอนะคะ ดังนั้นใครสนใจสีผึ้งนะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ